ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ซันนครปฐมครับนี่ผมเอาอะไรให้ดูนะครับนี่นะครับ นี่ครับคงหลงนะครับเพื่อนๆ เจ้าชื่อคงหลงนะ
กลัวไหม
เจ้าชื่อคงหลงโอเค วัวเกยเฉียนนะ เกยเฉียนโอเคนะครับทุกคนรอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้เฉียนมันนะครับ เอานะครับเพื่อนๆ เอาปากไว้นะครับค่อยๆนะครับ เอาไม่เข้าสักทีนี่ก็ไม่เลยเอาปิดให้นะครับผมโอเค โอเคครับ ครับผมนี่ครับตัวนี้ชื่อว่าบลูนะครับเพื่อนบลู เอาล่ะเดี๋ยวเราจะทำการไปถ่ายใกล้ๆนะครับ ข้างนอกก็มีนะครับเพื่อนๆดูครับนี่ข้างนอกก็มีนะครับ โอ้เดี๋ยวมันไม่ได้มานะครับ นี่ครับดูครับลองหันกล้องมาดูนะครับเพื่อนะครับ เพื่อให้เห็นหน้าชัดๆนะครับผม โอเคครับดูน่ารักมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอทำการโบกมือ เมื่อเราเจ้าบูก่อนนะครับเจ้า นอกก็มีด้วยนะครับผม นี่ เจ้าซอโรพอดนะครับดูนะครับ นี่ คงหลงคงหลง คงหลงหลายเลย
ก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีแบบนี้นะพี่ไม้
เออใช่แล้ว ถ่ายมองไม่เห็นนะครับ
จะเข้าเหรอ
เข้าแค่แป๊บเดียวเอง
เข้ามันต้องเสียตังค์เด็กโต50
เท่าไหร่ 50
เด็กเล็กฟรี ไปเข้าไปพร้อมกันลองไปดูซิ เท่าไหร่
สองคนโอเคเดี๋ยวเท่าไหร่ครับ ครับ
สองคนอันนี้ถือ100แล้วเหรอ
เดิน120 เซนให้น้องวัดด้านหลังนะคะ
ครับผมเท่าไหร่ครับ
200เลยนะจ๊ะพี่ไม้จ๋า
เออครับผม
ใช้เวลาอยู่ได้
ไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัด
เดี๋ยวก็เข้าแป๊บเดียวนะครับเข้าแป๊บเดียวนะครับผม
ไม่ให้เข้าไปครึ่งชั่วโมง
ครับโอเค นี่นะครับ Welcome to Jurassic Park นะครับ เฮ้ย นี่คงหลง คงหลงแต่ตัวดูน่ารักมากเลยนะครับ ครับผมได้เลยครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะทำการเดินดูทั่วๆนะครับ นี่อันนี้ก็เหลือเหลาหูนะครับ ขี่มันต้องเสียตังค์ไหม โอ้ไม่ต้องแล้วน้ำเคยขี่แล้วนะครับ โอ้ดูดิ อันนี้นะ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือนะ เขาขายของเล่นนะครับผม
ขอ100 บาทหน่อยอยากขี่อ่ะเขาบอกว่าถ้าขี่ต้อง
อะไรไม่เอา
100 บาท
เสียเงินอะไร มาขออะไรอีกอะ
หนูอยากขี่อ่ะ
เท่าไหร่
เป็นสกูตเตอร์100 บาท
อย่าหลอกเงินได้ไหม เดี๋ยวพี่ไปถ่ายต่อนะ เดี๋ยวขี่ไปเถอะเถอะนะ เดี๋ยวขี่ไปเถอะ เสร็จแล้วก็รอนะ อะไรกันนะไปซื้อของเล่นหรือเปล่า ซื้อตกลงจะซื้อของเล่นหรือว่าจะขี่ไม่ทราบนะครับ ตกลงยังไงกัน อันนี้ก็คือทีเล็กนะครับ โอ้โห นี่มีเส้นผมด้วย เฮ้ย อันนี้ดูเท่มากเลยนะครับ โอ้โห โอเค อันนี้อะไรเนี่ย นกไดโนเสาร์ โอเคนะ นี่นะ น่ารักมาก ข้างล่างจะมีอะไรไหม โอเค ไม่มีครับเพื่อนๆ เฮ้ย อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราจะทำการ โอ้ เดินมาตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอ้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีตรงนี้อีกนะครับ ดูสิครับนี่ นี่อะไรเนี่ย โอวิแรปเตอร์ จิ๊บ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  <laughs> ก็เลยนะ โอเค นี่ก็น่ารักเหมือนกันนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห เป็นเพลงจัดเป็นแดนเลยนะครับ เที่ยวหวูเลย ใช้เสียงเที่ยววู เออตรงนี้มันมากนะ เออ ดูสิ โหดูสิถ้าเหินเกาซิ่ง เหินเกาซิ่งมากเขออ้าย โอ้โหชาเมินเหินเขออ้ายมากเลยนะครับ เขออ้ายมากเลย ดูดิ อะไรเนี่ยโอ้ ลืมไปว่ามีข้างหลังเองนะไม่ทันสังเกตนะครับข้างล่างไม่น่าจะมีอะไรนะเนี่ย โอเคอันนี้ดูนิ่งไหม เออ อันนี้อะไรเนี่ย สยามโมซอรัสโอเค อะไรเนี่ยโอ้โหนี่เป็นการเล่นตลกกันชัดๆนะครับไม่เห็นน่ากลัวสิเราสามารถลูบหัวมันได้นะครับนี่ ลูบหัวอย่างกับน้องหมาน้องแมวที่บ้านเลยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ ว้า อันนี้อะไรเนี่ย คาโนกับทีเร็กซ์กำลังจะต่อสู้กันใช่ไหมโอ้ เหมือนว่ากำลังจะ เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะผมคิดว่านะทีเร็กซ์ชนะนะเพราะว่าทีเร็กซ์มันแข็งแกร่งกว่าแล้วก็ใหญ่กว่านะครับ อะไรนี่มัน แบล็คอ๋อตัวที่ว่าตาย ในตอนที่ว่าควันไงล่ะตอนมันสำลักควันตายไงในภาค2อ่ะ
ใช่ไหม
อะไร
ไปดูตรงนั้นกัน
มีอะไร เออขอถ่ายให้เสร็จก่อนดิ ดูให้ทั่วๆ อันนี้เหรอโอ้โห คอโคตรอ้วนเลยนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้น่ารักมากเช่นกันนะครับดู อันนี้เสือเขี้ยวดาบนะในยุคน้ำแข็ง ที่ว่าอยู่ในยุคเดียวกับแมมมอสนะครับช้างแมมมอสตาเซียงนะครับ ตาเซียงฉุยนะครับฉุยตาเซียง อันนี้ก็อะไรเนี่ยแรปเตอร์มีขนด้วย ขนนกน่ารักมากเลยเฮ้ยไม่ใช่ขนนกดิมีขนน่ารักมากเลยครับดู ขนหมอยอะไรเนี่ยโอ้โหมีดกด้วยโอ้โทษทีที่พูดว่าหมอยนะอันนี้ก็คือไทรเซอร์ท็อปเนี่ย อันนี้อะไรโอ้โห นกตัวนี้ถึงจะดูร้ายก็น่ารักเหมือนกันนะอันนี้ก็ แรดนะแรดเขายาว โอ้โห อันนี้โอ้โหมีให้ขี่นะครับเพื่อนดู ตรงนี้มีให้ขี่นะ อันนี้ก็ สำหรับใครชอบก็ไลค์แชร์ subscribe ช่องอันนี้ด้วยที่นี่มาดูกันได้เลยนะครับเพิ่งมานี่เองนะครับก็คือนะที่ เซ็นทรัลนครปฐมนะโอเคครับขอแค่นี้ครับสวัสดีครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว นี่ครับผม อ้าวถ่าย ไปวันนี้ถ่ายใหม่นะ เฮ้ยเดินไปแล้วนะโอเคโอเคเพิ่งเดินออกมานะ โอเคของมันยังอยู่นะ
น่าสงสาร
หันหน้ามานะครับหันหน้ามานะครับ หันหน้ามานะครับโอเคครับโอเค
เป็นคนเหนือ